นะครับก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมช่างตั้มนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะวันนี้ก็ผมช่างตั้มได้มาทำการนะฮะส่งงานประตูสแตนเลสสวยๆนะฮะลายโมเดิร์นยอดนิยมยอดฮิตให้ลูกค้า เอฟ ซี ได้รับชมกันต่อไปนะครับก็เคสนี้ของผมก็ประตูนะครับมีขนาดความยาวอยู่ที่แปดเมตรความสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับเคสนี้ก็เป็นประตูสแตนเลสอบสี powder coat นะฮะมีติดตั้งออโต้รีโมทอัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวเรามาชมนะฮะความนิ่มนวลกันนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นแบรนด์อิตาลีนะครับผมนะฮะ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณสามสิบวิต่อนาที นะฮะที่สาเหตุที่เราใช้อิตาลีเพราะว่าเราประตูของเรามันเสียงเงียบแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็อึดนะครับไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับผม นะครับ ลายนี้ก็เป็นลาย ยอดฮิตยอดนิยมของทางร้านผมเลยนะครับตัวนี้ก็ผมได้ออกแบบ ดีไซน์ให้ลูกค้าเองนะลูกค้าชอบเป็นฟาร์มโมเดิร์นนะฮะหน้างานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะบ้านน้องหงนะครับผมนะฮะ ลูกล้อและรางเราเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะงานก็เลยออกมาเสียงเงียบแล้วก็นุ่มแล้วก็ไหลลื่นดีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันด้านในครับผม นะครับก็ ตามสไตล์ร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มนะครับก็จะมีเสากันล้มให้ลูกค้าสองต้นนะครับต้นที่หนึ่งนะครับก็มีหน้าที่นะครับ ล็อกประคองประตูไม่ให้สั่นแล้วก็ ล้มพลิกคว่ำนะครับ ส่วนต้นที่ต้นต้นที่สองนะครับต้นนู้นนะครับผมนะครับ ส่วนส่วนต้นนี้ก็จะทำการนะครับวิธีการประตูโค่นลงมานะครับตัวนี้นะครับผมนะฮะก็จะมีใส่ให้ลูกค้าทั้งหมดสองชุดนะฮะ ส่วนตัวนี้เราเลือกใช้เป็นอ่ากรอบสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับกระดูกก็เป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งเหมือนกันตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้เส้นซอยเป็นอลูมิเนียมตัวนี้เป็น flat bar นะครับไซส์นิ้วครึ่งนะครับน็อตเราใส่เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนะฮะเราจะใส่กระดูกทั้งหมด สามช่วงด้านบนด้านกลางด้านล่างนะครับ ส่วนลูกตั้งตัวนี้ผมก็ใส่อยู่ที่ระยะ สองเมตร ต่อหนึ่งตัวนะครับเพื่อความแข็งแรงเพื่อไม่ให้ประตูกระพือแล้วก็สั่นนะครับเสารับก็ใช้เป็นสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับผมนะฮะมือจงมือจับก็มีให้ลูกค้าครบชุดแล้วก็สวยงามนะฮะ ก็มีหูช้างด้วยนะครับไว้สำหรับเวลาทิ้งบ้านไปต่างจังหวัดนานๆนะฮะก็ใช้ตัวนี้ได้มันก็จะโอเคนะครับผมนะ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นป๋าเจ้าของบ้านครับผมก็เดี๋ยว ขอรีวิวหน่อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวป๋าเชิญเชิญตรงนี้เลยครับ ก็ วันนี้ผมมาติดตั้งงานให้ป๋าที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
แล้วป๋าถูกใจ กับงานที่ได้ติดตั้งวันนี้ไหมครับผม
ครับใจมากครับ
อ่ะขอเข้ามาใกล้ ก็เดี๋ยวก็นึกยังไงครับนึกยังไงร้านแถวบุรีรัมย์ขอนแก่นเยอะแยะมากมายร้านสแตนเลสแต่นึกยังไงถึงไปใช้บริการร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีไกลขนาดนี้ครับ
ใจมากครับ ครับ เห็นแล้วถูกใจครับ
อ๋อถูกใจ
ครับผม
ในเรื่องของ ฝีมือในการทำ
ครับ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 ผม
แล้วก็ราคาก็
ครับ
ราคาจับต้องได้เนาะนะครับก็วันนี้ป๋าก็ถูกใจ
ครับครับครับผม ครับครับผม
มากๆเลยนะครับก็เป็น
ครับ ครับ
ลูกค้านะครับลูกค้าผมเองก็เป็นเจ้าของบ้านนะก็ใจดีก็มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาน้องๆช่างทั้งวันเลยครับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์เลี้ยง
ครับผม
กับข้าว แล้วก็ผลหมากรากไม้นะครับเอ็มลงเอ็มร้อยนะเพราะของของป๋าเขาเป็นร้านขายของชำในตัวนะครับก็เดินกินน้ำกันทั้งวันเลยนี่ป๋าก็กับ แฟนป๋าเนาะก็ใจดีนะครับผมก็เดี๋ยวขอฝาก เอฟ ซี หน่อย ถ้าใครกำลังมองหาร้านสแตนเลส
ครับ
ติดต่อ
ครับ ช่างตั้มครับ
ครับผม แล้วงานฝีมือ
ครับใช่ได้ครับ
รวดเร็วทันใจ
ครับครับดีมาก
งานตรงงานตรงปกนะ
ครับดีมากครับ
ดีมากนะครับก็ฟังจากเจ้าของบ้านนะครับว่าใครกำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสอยู่ในณชั่วโมงนี้ก็ ฟังลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้งานไม่มีผิดพลาดเลยทั้งนี้จริงแต่ก็มีบ้างนิดๆหน่อย
ครับครับครับ ครับครับ
แต่ผมช่างตั้มก็เอาอยู่ นะครับทีมงานเก่งเนาะ
ครับเก่งเก่งมากเลย
น้องๆขยัน
ครับ
รู้รู้รู้งานทุกคนเลยไม่
ครับ รู้งานทุกคนเลยครับ
อ่านะครับผมนะทีมงานคุณภาพนะฮะแล้วงานก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของบ้านมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอลูมิเนียมนะครับผมอลูมิเนียมแนวตั้งทั้งหมดหก
ครับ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 ผม
แนวตั้งหกแนวนอนสามนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าอลูนะครับแต่กรอบรอบตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดนะครับลูกล้อ ลูกล้อและรางนะครับ ลูกล้อและรางเราใช้สแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ ก็ขณะนี้ทีมงานก็กำลังเก็บของอยู่นะครับผมก็ผมก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นช่องรั้วนะครับผม นะเดี๋ยวขอมา ตัวนี้ก็เป็นช่องรั้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เป็นช่องรั้วนะครับก็ detail detail และสเปค เหมือนประตูทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่ว่าตัวท็อปที่สุดในร้านผมเลยนะครับตัวนี้ผมเป็นคนบอกออกแบบเองนะครับแล้วก็ดีไซน์ให้ลูกค้าทำกันทุกๆหลังนะครับก็ตัวนี้เป็นลายบาร์โค้ดนะครับลายยอดนิยมของทางร้านนะครับแล้วก็ราคา เป็นเกรดพรีเมียมนะฮะแล้วก็งานฝีมือนะครับการแบ่งช่องไฟระยะอะไรต่างๆนะครับเราจะเริ่มด้วยสามแผ่น แผ่ไปสุดท้ายก็ลงด้วยสามแผ่นนะครับช่องไฟตัวนี้ลูกค้าเน้นเป็นฟาร์มส่วนตัวนิดนึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเซนนะครับไม่เกินหนึ่งเซนนะครับก็ขอให้บอกนะครับอยากได้แบบไหน ช่างตั้มและทีมงานจัดให้ได้หมดนะครับนะครับแล้วก็ขาแข้งแข้งขาตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้แค่ห้าเซนนะครับผมก็จัดให้ลอยจากพื้นแค่สองเซนเองนะครับตัวนี้ ลูกค้าต้องการเป็นฟาร์มส่วนตัวนิดนึงนะครับก็จะมีช่องรั้วทั้งหมดสิบแปดช่องนะก็เดี๋ยวผมเดินพาเดินดูเรื่อยๆนะครับผมนะ นะลองสังเกตนะครับหัวข้างบนจะเสมอกำแพงทั้งหมดนะครับ งานจะสวยมากแล้วก็พรีเมียมมากนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราไปชมฝั่งซ้ายมือผมนะฝั่งนี้ก็จะมีอยู่สอง สี่ หก นะครับทั้งหมดหก หกชุดนะครับ ไซส์ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสามเมตร ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับรวมขานะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าลายบางกรอบหรือเรียกง่ายๆก็คือลายบาร์โค้ดยอดฮิตยอดนิยมนี่เองนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาเลยครับผมนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านประตูอยู่งานสวยๆเกรดพรีเมียมแบบนี้ทีมงานมืออาชีพนะครับ นึกแบบนึกแบบไม่ออกไม่รู้จะปรึกษาใครยกหูมาหาผมได้เลยช่างตั้มน้องสาวสแตนเลสบริการทั่วไทยนะครับ นี่ก็ช่องรั้วนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องรั้วนะครับ ช่องรั้วทั้งหมดเลยนะครับ นะ center center ของช่องระยะห่าง center ทำงานปูนได้เป๊ะมาก ช่องละสามเมตรนะฮะเท่ากันทุกช่องพอ งานก่อสร้างทำออกมาดี ช่างสแตนเลสก็ทำงานง่ายนะครับก็ใส่ปุ๊บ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 เลยนะฮะติดตั้งวันเดียวจบนะฮะเดินทางออกจากนนทบุรีนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับก็ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะฮะงานสวยๆนะครับ ส่วนขาตัวนี้เราก็จะออกมาห้าเซนพอนะครับ ขาตัวนี้ขาตัวนี้ผมใช้ห้าเซนนะครับไม่อยากให้กว้างมากนะครับผมนะฮะเดี๋ยวงานจะไม่สวยพอลูกค้าเขาเน้นเป็นฟาร์มส่วนตัวนิดนึงนะครับเราก็ต้องทำให้เกรดพรีเมียมนะครับผม นะทางด้านนู้นก็ทีมงาน แผนกทำความสะอาดนะฮะงานที่จะให้สวยและออกมาดีมันอยู่ที่ตอนเก็บงานนะฮะถ้าเก็บงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะนะขยงขยะก็ยังไม่ได้เก็บเลยก็เลย อ่ากลัว ตะวันมันตกดินกลัวเอาภาพสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ลูกค้า ที่กำลังมองหาร้านประตูสแตนเลสอยู่นะฮะก็ เอาบรรยากาศสดๆนะครับในการทำงานวันนี้มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวตากล้องพาชมเรื่อยๆเลยครับผมนะครับ นะครับสวยงามมากนะครับผมนะฮะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาร้านอยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาร้านประตูอยู่นะครับให้เชื่อมือเชื่อใจยังตั้มและทีมงานได้เลยนะครับงานสวยๆ แล้วก็งานเนี้ยบนะครับราคาสบายกระเป๋านะฮะบริการทั่วไทยยกหูมาหานะครับหรือเข้าไปดูช่องทางทาง Facebook นะครับร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีก็มีแบบให้ลูกค้าคัดสรรเป็นพันๆแบบนะครับ อันนี้ก็ทีมงานก็กำลังนะครับไล่เก็บทำความสะอาดอยู่นะครับผมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเพราะว่าลูกค้าทากำแพงสีขาวนะครับผมก็เลยออกแบบให้งานมัน detail ดูตัดกันนะขาวกับดำตัดกันงานก็จะดูสวยหรูดูดีทันสมัยนะครับลายนี้ดูแล้วไม่เบื่อดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับสำหรับลายโมเดิร์นยอดฮิตยอดนิยมของทางร้านเรานะครับ ตอนนี้ก็ ตัวนี้ก็นะครับ ทีมงาน น้องซีซั่นนะครับก็ทำทำการนะฮะ ขั้นตอนเช็ดถู เช็ดถูทำความสะอาดนะครับให้งานออกมาเรียบร้อยนะเพราะบางทีเวลาเราทำงานแล้วก็มีรอยริ้วรอยมือนะครับเราก็จะเก็บงานให้ลูกค้าให้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้เป็นประตูช่องรั้วกึ่งทึบนะตัวนี้นะฮะ นะขั้นตอนการเก็บก็ใช้ผ้านะครับ ใช้ผ้ากับน้ำซันไลต์ซักสะอาดบ่อยๆนะครับงานก็จะดูมันแล้วก็ลื่นนะครับ นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานประตูสแตนเลสสวยๆลายโมเดิร์นยอดฮิตยอดนิยมแบบนี้นะครับเป็นลายประตูสแตนเลสยุคใหม่ทันสมัยนะครับก็ถ้าคิดแบบไม่ออกหรือจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็โทรมาหาช่างตั้มได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง นะครับก็มีเพจร้านประตูน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีแล้วก็มีช่องทาง YouTube ร้านน้องสาวสแตนเลสจังหวัดนนทบุรีผมช่างตั้มก็ไม่ได้รับเฉพาะบ้านหลังใหญ่ๆหรือว่างานประตูรั้วเยอะๆแบบนี้หนึ่งบานสองบานบ้านหลังเล็กเล็กๆผมก็รับทำนะฮะก็อยู่ที่ลูกค้าศรัทธาและเชื่อมือทีมงานช่างตั้ม ร้านน้องสาวสแตนเลสให้เข้าไปมีส่วนร่วมในบ้านกันนะฮะสำหรับวันนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอหนองจีนะครับบ้านหนองหงผมขอจบรีวิวสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมเอาประตูของผมไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นทางเลือกกับผู้รับเหมาหรือเจ้าของบ้านที่กำลังมองหา ร้านประตูฝีมือ ทันสมัย ในณชั่วโมงนี้ก็ขอฝากร้านน้องสาวสแตนเลสช่างตั้มด้วยครับผมเอาไว้เป็นทางเลือกกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมและทีมงานนะครับขอตัวจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ
<laughs>